มาใกล้ๆ สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้าครับวันนี้มีวัวสาวนะครับพี่น้องครับสาวท้องแรกนะครับที่สำคัญคืออนาคตแม่บล็อกแน่นอนครับพี่น้องครับเปิดราคาน่าสนใจนะครับตัวนี้เปิดราคาน่าสนใจด้วยนะครับครบเครื่องนะครับคือวัวทุกตัวนะครับที่เข้าในข้อของต้นกล้านะพี่น้องครับคือคัดแล้วคัดอีกครับพี่น้องครับคือคัดแล้วคัดอีกคัดเหมาะพร้อมที่จะเป็นแม่บล็อกนะครับคือคัดแล้วคัดอีกนะครับตัวนี้นะครับผสมซูเปอร์เอ็กซ์นะครับค่าผสมก็ฟาดไปแล้วครับพี่น้องครับ สี่พันห้าร้อย นะครับพี่น้องครับค่าผสมก็ฟาดไปแล้ว สี่พันห้าร้อย นะครับครบเครื่องนะครับตัวนี้ครบเครื่องเรื่องโบ๊ทนะครับนะกกหางไงครับพี่น้องครับ กกหางไงนะครับ นี่นี่นี่ น้องขุมทรัพย์นะครับตัวนี้นะครับครบเครื่องเรื่องโบ๊ทนะครับใบหูโบ๊ทนะครับพี่น้องครับขอย้ำมากแค่ ใบหูโบ๊ทนะครับตัวนี้ใบหูโบ๊ทนะครับ แข้งขาโบ๊ทนะครับเครื่องโบ๊ทนะครับตัวนี้ผสมพ่อดีๆไว้แล้วนะครับพี่น้องครับ นะ ขุมทรัพย์ นะครับ มัน วัวอาการเป็นสัตว์นะครับตัวเล็กยังเป็นสัตว์อยู่นะครับ ผลหวยพี่น้องครับ อ่ะตัวนี้ส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครับพี่น้องครับส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เปิดราคาน่าสนใจครับพี่น้องครับสนใจโทรมาสอบถามครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หกรับประกันเรื่องนะครับขาทกนะครับรับประกันเรื่องขาถอนนะครับตัวนี้สีเต้านมนะครับสีเต้านมครับพี่น้องครับแพนให้ดูครับสวยๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์แม่บล็อกกันเลยนะครับไปแล้วไปกินหญ้าหวานกันครับเดินเข้ามาครับ มานี่มานี่มานี่ อืม มานี่มาลูกมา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  บักเกิลบักเกิล มานี่มาคอยคอยคอยโอ้ คอยคอยไปตรงนี้ คอยคอยคอย คอย
ถูกความ
มือกล้องครับเอาหยามาเนี่ยเอาหยาหวานมานะ ครับ ต่อกันเลยนะครับ สวยครับพี่น้องครับแข้งขาดีเลยครับพี่น้องครับ หัวโล้นกำเนิดนะครับตัวนี้หัวโล้นกำเนิดมีใบมีหลอดนะครับพี่น้องครับมีใบมีหลอดในการผสมนะครับ กกหางไงนะครับ อ่าเมื่อกี้เอาออกไปให้เห็นความชัดเจนครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมมารีวิวทีละจุดกันเลยนะครับ เครื่องโบ๊ทนะครับขาโบ๊ทใบหูโบ๊ทครับพี่น้องครับครบเครื่องเรื่องโบ๊ทแดงไม่มีตำหนิครับตัวนี้ นะครับแดงดีนะครับอ่าขางตานั่นคือเพิ่น อ่า ขี้ตมนะครับพี่น้องครับขี้ตมนะครับตัวนี้ สวยจริงๆนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบนะครับพี่น้องครับ อืมสีเต้านมครับพี่น้องครับเล็บสวยเล็บงามนะครับขี่ออกมาสุดยอดครับพี่น้องครับ เนี่ย พี่น้องสนใจครับโทรมาสอบถามครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับมีบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับมีบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับบวกค่าจัดส่งกิโลละสิบห้าบาทนะครับพี่น้องครับ บวกค่าจัดส่งกิโลละสิบห้าบาทนะครับ อ่าสวยจริงๆนะครับตัวนี้เปิดราคาเบาๆนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ น่าจับต้องนะครับน่าเลี้ยงดูนะครับพี่น้องครับ อ่าโทรมาสอบถามครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกที่จริงวัวตัวนี้นะครับเคยสนสะพายเรียบร้อยนะครับหูเกาย่างๆนะครับตัวนี้ใส่ขุมเพิ่มเติมนะครับเพิ่มความงามครับพี่น้องครับ อ่า คลิปนี้ยาวพอสมควรครับอำลาพาจากพี่จากน้อง สวัสดีครับ